สวัสดีค่ะ ฝากอาจารย์ธนวันนะคะ ดูประตูวังให้หน่อยนะคะ รบกวนแล้ว ขอความอนุเคราะห์ เนื่องจากว่ามีการหลอกเงินพระเจ้าอยู่หัวไปใช้กัน เหมือนพระเจ้าอยู่หัวให้เงินไปสร้างสถานที่ราชการหรือหน่วยงานหรือโรงเรียนหรือโรงพยาบาลต่างๆ คนที่รับมอบไปก็เอาไปเข้ากระเป๋าส่วนใหญ่นะคะ ก็สงสารพระองค์ท่านทำคนเดียวไม่ได้ท่านจึงต้องให้คนที่อยู่ใกล้ชิดพระองค์ทำงานแทนนะคะ ก็เหมือนนายกก็ทำคนเดียวไม่ได้ต้องให้รัฐมนตรีทำ ทีนี้เงินมันรั่วออกแบบนี้จะแก้ไขที่ประตูได้ไหมคะ หรือต้องแก้ไขตรงไหน หนูก็อยากให้ในวังเชิญอาจารย์เข้าวังนะคะ ก็กราบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ถ้ายังไงก็อาจารย์ธนวันใช้ได้นะคะ แต่ฮวงจุ้ยท่านอื่นหนูก็ยังไม่แน่ใจนะคะ ก็หนูไว้ใจอาจารย์ธนวันกับพ่อของท่านนะคะ ประมาณนี้ แต่ว่าไม่ต้องเชื่อทั้งหมด แต่ว่าหนูว่าใช้ได้ทีเดียว หนูเคยเรียกท่านว่าเทพบุตรสุดเวหานะคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้าวังค่ะ สวัสดีค่ะ ยักษ์จับขโมยไม่ได้ ยักษ์กินคน รูปปั้นยักษ์ก็เป็นอีกหนึ่งขบวนการหากินขายปูนขายวัสดุ แล้วก็ขายสีขายฝีมือก็อยู่ในแก๊งหากินที่รู้ไม่ทันนะคะ ยักษ์เคยจับมนุษย์กิน ท่านก็โดนหลอกนะคะ ทั้งรูปปั้นเทวรูปในวัดพระแก้ว วันนั้นหนูบอกให้เอาออกสองตัวใช่ไหมคะ ไม่เรียกสองรูป ก็นั่นนะคะ เอาออกแล้วก็จะดีขึ้นนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกมากมายที่อยู่ในวัง หนูก็อยากหาให้เนาะ ก็ประตูเนี่ยต้องแก้ไหม ถามอาจารย์ท่านหน่อย สวัสดีค่ะ